น้ำมันหมูมีประโยชน์มากกว่าน้ำมันพืชจริงหรือ คนไทยเราครับกินน้ำมันหมูกันมาอย่างยาวนานจนกระทั่งยุคหนึ่งครับก็เกิดกระแสว่าน้ำมันหมูเนี่ยอันตรายมีคอเลสเตอรอลมากแล้วก็เป็นสาเหตุของโรคเรื้อรังต่างๆครับ จนในยุคนั้นนะครับหันมาใช้น้ำมันพืชในการประกอบอาหารกันมากกว่าการใช้น้ำมันหมูครับ แต่ก็มีกระแสต่อต้านน้ำมันพืชนะครับและยกเอาน้ำมันหมูเนี่ยกลับมาชูในฐานะน้ำมันเพื่อสุขภาพแล้วจริงๆแล้วน้ำมันหมูหรือน้ำมันพืชดีกว่ากันล่ะครับวันนี้ไปหาคำตอบกันเลยครับ น้ำมันนะครับจะอันตรายต่อสุขภาพของเรามากแค่ไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบในการนำไปใช้ในการปรุงอาหารครับประเภทผัดหรือทอดที่อุณหภูมิจุดเกิดควันที่ต่างกันครับ หากยึดตามหลักโภชนาการนะครับก็ควรบริโภคแบบพอดีและถูกประเภทจึงจะปลอดภัยต่อเรามากที่สุดครับดังนั้นผู้บริโภคอย่างเราๆจึงต้องเป็นผู้ตัดสินและเลือกของที่ดีที่มีความปลอดภัยต่อตัวของเราเองครับ น้ำมันหมูนะครับมีข้อดีก็คือผลิตได้ง่ายกว่าน้ำมันพืชเพียงนำมันหมูแข็งสีขาวนะครับมาเจียวแค่นี้เองครับเราก็ได้น้ำมันไว้ใช้แล้วใช่ไหมครับต่างจากน้ำมันพืชครับที่ต้องผ่านกระบวนการการผลิตทางอุตสาหกรรมหลายขั้นตอนทำให้หลายคนเนี่ยเชื่อว่าอาจเกิดสารปนเปื้อนได้ครับจึงสรุปว่าน้ำมันหมูมีความปลอดภัยกว่า แล้วน้ำมันหมูก็ยังมีจุดเกิดควันสูงครับเมื่อนำไปปรุงอาหารประเภททอดซึ่งใช้ความร้อนสูงเนี่ยจึงไม่ก่อให้เกิดสารก่อมะเร็งครับ แต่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 ในความเป็นจริงแล้วครับน้ำมันหมูนั้นมีไขมันเลวครับเช่นคอเลสเตอรอลและกรดไขมันอิ่มตัวในปริมาณที่สูงด้วยนะครับหากรับประทานเป็นประจำจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคเรื้อรังหลายชนิดทั้งโรคหัวใจภาวะไขมันในเลือดสูงรวมถึงโรคมะเร็งด้วยนะครับ ส่วนน้ำมันพืชส่วนใหญ่ครับจะมีสัดส่วนของไขมันไม่อิ่มตัวอยู่สูงจึงสามารถเปลี่ยนสภาพเป็นไขมันทรานได้ครับ เมื่อนำไปใช้ในการทอดหรือการผัดที่ใช้ไฟแรงๆครับดังนั้นเราจึงควรหลีกเลี่ยงการใช้น้ำมันเหล่านี้ในการทอดอาหารหรือการผัดที่ใช้ไฟแรงๆครับ เราจะหันมากินน้ำมันมะกอกก็ได้นะครับถือว่าเป็นน้ำมันเพื่อสุขภาพควรรับประทานโดยไม่ผ่านความร้อนนะครับเช่นราดบนสลัดหรือบนอาหารก็จะดีที่สุดครับทำให้ได้รับคุณค่าจากน้ำมันอย่างเต็มที่ครับ ดังนั้นครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหมูหรือน้ำมันพืชครับก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียไม่มีอันไหนดีกว่ากันครับขึ้นอยู่กับเราว่าจะใช้ประกอบอาหารในลักษณะไหนและรับประทานในปริมาณเท่าไหร่มากกว่าครับ อย่างไรก็ตามครับอาหารส่วนใหญ่ที่ใช้น้ำมันของบ้านเรานะครับก็มักจะเป็นของทอดและของผัดด้วยไฟแรงๆครับซึ่งมีโอกาสที่จะได้รับไขมันอิ่มตัวมากจนเกินไปจนเป็นปัญหาสุขภาพได้ในอนาคตครับการลดของทอดและของผัดลงนะครับเน้นรับประทานอาหารต้มนึ่งให้มากขึ้นก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในการดูแลสุขภาพครับ อาหารที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องในยุคปัจจุบันนะครับล้วนให้ทั้งโทษและประโยชน์ต่อร่างกายทั้งสิ้นทางที่ดีควรทานอาหารให้หลากหลายครบห้าหมู่และที่สำคัญครับพักผ่อนดื่มน้ำให้เพียงพอเพียงแค่นี้ร่างกายของคุณก็จะสุขภาพร่างกายแข็งแรงได้ในทุกๆวันสวัสดีครับ